เสียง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  สวัสดีครับผม หมดท่านได้เตรียมอุปกรณ์เลยนะครับเขารู้สึกว่าจะโมโหหิวแห้ง นะครับโยนของโยนอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง หมดท่านได้ต่างกล่องต่างยังเลยผม <laughs> แต่เห็นผมมากอะ ห้องไส้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขา โยนพวก เศษอาหารใส่นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็เลยต้องรีบร้อนสักหน่อย รู้สึกว่าเขาจะโมโหเลย เดี๋ยวขอป้อนเขา ก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียง เสียง อ๋อ เอาเขียวนี่ก่อน ใจเย็นๆ อู้วัยรุ่นใจลอยไม่ได้ มาท่านได้พร้อมก็เลย เดี๋ยวนะครับผม ป้อนอาหารเขาก่อน เดี๋ยวใจเย็น หมวกก่อนหมวก เสียหน่อยเสียหน่อยเร็วเสียหน่อยเสียง เอา ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวติดคอ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไปเลย เก็บก่อนเก็บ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  เสียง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  กินไปกินไป เก็บเก็บเก็บ เขาให้เขาเก็บเอาก่อนครับพี่น้อง เห็นแล้ว เสียงมาเสียงมาเสียง เก็บเอาเก็บเอา นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงเขาเช่นเคยนะครับ ก็มีกล้วยมาให้เขาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตลาดก็โดนฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยของเริ่มจะหายากขึ้นเรื่อยๆน้อยนึงบอกตามซื้อซะนะครับเพราะว่าพายุเข้า นะครับแต่ก็ราคาเนี่ยบ่อยากสิเว้าถึงนะครับ สุดยอดเขาแทบสุด นะครับ หวีละ50 บาท70 บาทก็มีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ ให้เขาเก็บเอาอยู่นะครับไอ้ส่วนที่ เหลืออยู่ ตะพุดเราก็ เริ่มไข้แน่ขึ้นมาแล้วล่ะครับเราก็ไปหน้าไปอย่างใดนะครับแต่ พังพลอยก็ไม่ได้ออกไปใดนะครับก็น่าจะอยู่นี่นะครับ ทางสมคิดก็ไม่ได้ออกไปใดเหมือนกันนะครับนู่นอยู่นู่นตาเราก็ตัดอาหารให้อยู่นะครับ มองไกลๆกำลังตัดหญ้าตัดหยังให้อยู่นะครับ มื้อนี้ของใดมาเท่าที่เห็นนะครับว่าสิไปให้ ไอ้ สมคิดบ้างก็น้อยเกินไปนะครับไม่อยากให้ นะครับ เดี๋ยวสิหาไล่โยนของใส่ผมอีกแล้วนี่ รู้สึกเขาโมโหแห้งครับพ่อพี่น้องผมจอดรถได้ถือของยางผ่านแบบนี้ เพราะผมบ่ให้เขาเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ย <laughs> เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้พ่อพี่น้องธรรมดาจะมาเหิงนะ เฮ้ย เดี๋ยว มือหนาก่อนมือหนาก่อน เก็บเอาเก็บเอา เก็บ เก็บ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ครับสุดยอดนักเลงขึ้นทุกมือทุกมือนะครับพังพลอยนี่ ไม่ต้องสืบเลยครับตอนเดียวนี่ โอ้โห บ่มีอาหารให้เขานี่ สุดยอดนะครับเดี๋ยวเอาแต่ก็มีหญ้าอยู่ดอกครับแต่อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมให้เขาไป นะครับมีหญ้าให้เขาอยู่ เรื่องทั่ว <laughs> เสียงมาเสียงมาเสียง เสียง นี่เอา เอ้ย วัยรุ่นใจร้อนไม่ได้ โมเมนต์ว่าบ่ป้อน ก็ให้กินตลอด เก็บเอา กินเลี้ยวหลายป้อนบ่ทัน โอ้ยหายไป3 กำก็หมดเลย ตามที่บอกครับมาผมบ่ทันได้เตรียมหยังพยางเลย เขาโมโหแห้งผมก็เลยให้เขาก่อนนะครับป้อนเขาก่อนไปเลย นะครับ แต่ตอนนี้พายุก็น่าจะเบาบางลงแล้วล่ะครับเดี๋ยวตลาดจะยัง น่าจะกลับมาเป็นปกตินะครับพ่อพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้ก็เริ่มมีแดดให้เห็นแน่แล้วนะครับพ่อพี่น้อง สำหรับตาไอ้ นี่ตาเหมอนะครับพายสมคิด เราก็ไปตัดงาให้อยู่นะครับ มองเห็นใกล้ๆนะ พายสมคิดก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละครับ ฝนตกหนาสีบ่ได้เอาออกไปได้นะครับนี่ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงอาหารเขาเช่นเคยนะครับพ่อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับค่าอาหารเลี้ยงดู สำหรับพังพลอยและก็ทุกๆเชือกนะครับที่ เลี้ยงให้เขา มีความสุข แล้วก็ให้เขาได้ รับ ไออาหารชนิดอื่นบ้างนะครับให้เขา กิน หญ้ากินอ้อยกินสารพัดนะครับพ่อแม่พี่น้องอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญก็พยายามหา อาหารที่ปลอดสารพิษมาให้เขานะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามที่ว่าไว้นะครับ แต่แตงไอ้พวกแตงพวกหยังนี่ก็บ่ให้แล้วนะครับ ยานสารพิษตกค้างนะครับแล้วก็จะเป็นพวกถ้าแตงไทย อันนี้ให้ได้อยู่นะครับแต่เวลาต้องการนี่ หาบ่มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตาเราก็อยู่นู่นครับตาเราก็เพิ่งมาจากหน้าอยู่กำลังก่อฟืนก่อไฟ เฮ็ดกับคงกับข้าวนะครับพ่อแม่พี่น้อง กล้วยก็ยังมีเหลืออยู่นะครับบางส่วนที่ยังบ่ทันสุกนะครับ จงไว้ให้ เบิ่งนี่ ปาดบ้าง โมเมนต์โมโหอย่างเดียว นั่นละ โอ้ยมาแรกๆผมบ่ได้ถ่ายนะครับ โยนของฟูข้างอยู่ต้นไม้ก็มี รุนแรงรุนแรง เดี๋ยวของหมดโยนของใส่ผล อีกนี่ นั่นเอาแล้วเอาละเห็นบ่นั่นเห็นบ่น่ะ หาลายหาลายแต่โยนใส่คน แต่ก่อนนิสัยดีแท้ เดี๋ยวนี้แล้ว เอาละกำแน่นแล้วกำแน่นแล้วแน่นแล้วม้วนแล้ว ม้วนแล้ว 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 เคยได้กินครับเขาเคยได้กินแล้วเขา อยากจะโมโห นะครับ เหมือนกับมาเราบ่ให้เขานะครับ โอ้ยลมก็แห้ง เอาละ ได้เวลาแล้วพังพลอย ได้เวลาแล้วครับ นะ เฮ้ย อย่าไปเล่นกับความรู้สึกเขาเลยนะครับเดี๋ยวให้อาหารเขาก่อน นะครับ เสียงมาเสียงมาเสียงมา เสียง เสียง เอา โอเคนะครับผมพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็มาทำหน้าที่เลี้ยงอาหารพังพลอยเช่นเคยนะครับก็สิมีกล้วยนะครับแต่ก็ บ่อยากสิบอกนะครับ โคตรจะแพงนะครับเดี๋ยวปีหน้าต้อง ปลูกกล้วยขายซะแล้วครับแพงเหลือเกิน <laughs> วีละ50 70 บาทตีโทนะครับ เกิดมากำลังเคยพอนี่แหละครับ แต่ก็มาเลี้ยงเขาเช่นเคยนะครับพ่อแม่พี่น้องถึงสินิดสิน้อยก็ เลี้ยงเขานะครับเพราะว่า บ่มีอาหารอื่นนะครับพวก ที่ต้องการอย่างเช่นแตงไทยแตงหยังก็หาบ่มีเลยนะครับโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชม และก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับพังพลอย หลายๆนะครับเดี๋ยวผมก็ จะมาเลี้ยงเขาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตลาด ก็มีมาเรื่อยๆนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับแถมมีอาทิตย์อีกต่างหาก มื้อนี้ก็ลำลาไปกับพังพลอยนะครับ ครับ